ค่าย tech เองดูเหมือนกับว่าจะค่อนข้างฟื้นตัวหลังจากที่ฟุบไปนิดหนึ่งเรามาคุยประเด็นนี้กันนะครับว่าฟื้นตัวแบบนี้โอกาสอยู่ตรงไหนได้ในช่วงของ Invest Now ครับ คุณสิทธาเซ่งไพเราะหรือคุณต้นต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น ตอนนี้ดูเหมือนบริษัทเทคทยอยผลประกอบการออกมาแล้วนะคะ ตัวเลขที่เราเห็นหรือแม้แต่บริษัทที่เป็นกลุ่มอื่นๆ มีนัยยะอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ได้เลยครับผมก็ต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้ในมุมมองของตลาดเราปีนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นจะฟื้นตัวได้ไกลแค่ไหนเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวผลประกอบการเป็นสำคัญเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องจับตาดูกันให้ดีจริงๆแล้วเราต้องจับตาดูหลายประเทศทั่วโลกนะครับแต่เผอิญว่าตัวของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขารายงานออกมาค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับถ้าเราดูประกอบกันในสไลด์หน้าแรกก่อนเลยกันนะครับจะเป็นการที่ผมเก็บตัวของการรายงานงบรายประเทศทั่วโลกที่สำคัญสำคัญมาให้ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
จริงๆก็เริ่มทยอยประกาศงบกันออกมาแล้วนะครับโดยถ้าเป็นดูเนี่ยกลุ่มที่ ในตารางมันอาจจะมีเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูตัวที่ผมวงเอาไว้ที่เป็นเส้นประสีม่วงนะครับมันจะเป็น Sales Surprise กับตัวของ Earning Surprise นะครับเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่สำคัญที่เราดูว่าปกติแล้วเราดูว่ายอดขายหรือกำไรเนี่ยจะเติบโตเท่าไหร่หรือขยายตัวหรือหดตัวใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นที่นักวิเคราะห์เขาชอบดูกันเนี่ยคือว่ามันออกมาแล้วเนี่ยมันดีหรือมันแย่กว่าคาด ใช่ไหมครับอย่างที่คุณเฟิร์นได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าตัว
อืม ค่ะ
Intel รายงานยอดขายออกมาเติบโตก็จริงนะแต่ออกมาน้อยกว่าคาดเนี่ยตลาดก็ลงโทษได้เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
อืม
กับการสมมติถ้าออกมาหดตัวแต่ว่าหดตัวน้อยกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่ตลาดให้เป็น
อืม
อา
รางวัลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูโฟกัสเรื่องของตัว
ค่ะ
Sales Surprise กับ Earning Surprise ในช่องตรงกลางเป็นหลักเลยกันนะครับสำหรับตัวตารางตรงนี้นะครับซึ่งถ้าดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าหุ้นญี่ปุ่นกับหุ้นเกาหลีเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับรายงานงบออกมาแล้วเนี่ยดีกว่าคาดทั้งยอดขายและที่สำคัญคือกำไรเนี่ยดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าที่เราไม่ได้เอามาใส่ใจมากนักเพราะว่ามันเพิ่งรายงานงบออกมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าดูช่องแรกเนี่ย
อืม
ตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นนิเคอิเนี่ยรายงานงบไปแค่ 11% เท่านั้นนะครับขณะที่ตัวเกาหลีเนี่ยรายงานงบมาประมาณ 6% ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่เพราะฉะนั้นยังไม่ค่อยเห็นทิศทางหรือแนวโน้มอะไรเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มได้ในระยะข้างหน้าก็ได้นะครับถ้างบออกมามากกว่านี้นะครับแต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นเทรนด์ที่ชัดขึ้นเนี่ยคือตัว
อืม
S&P 500 นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยตอนนี้
อืม
S&P 500 ของสหรัฐนะครับ รายงานงบออกมาแล้วประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับประมาณสัก 43% เพราะฉะนั้นจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วว่างบไตรมาส
อืม
1เป็นยังไงบ้าง นะครับซึ่งถ้าเราไปดูช่องตรงกลาง S&P 500 นะครับ งบออกมาแล้วทั้งยอดขายแล้วก็กำไรเนี่ยยังโตดีกว่าคาดทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะกำไรก็เซอร์ไพรส์ไปประมาณสัก 10% โดยเฉลี่ย นะครับคราวนี้เราไปลองเจาะหน่อยแล้วกันว่าแล้วใน S&P 500 ของสหรัฐเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมใดบ้างที่เติบโตแข็งแกร่งบ้าง นะครับในสไลด์ถัดไปนะครับก็จะเป็นการเจาะในรายของอุตสาหกรรมของ S&P 500 ให้ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าหลายอุตสาหกรรมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเซอร์ไพรส์เป็นบวกหมดเลยโดยส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมครับ
อืม
โดยที่เซอร์ไพรส์มากกว่า 10% คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับก็จะมีอย่างเช่นตัวกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่ม Communication Service นะครับกลุ่ม Healthcare กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยอย่าง Consumer Discretionary พวกนี้เนี่ยถือว่าดีกว่าคาดค่อนข้างเด่นเลยมากกว่า 10% ขึ้นไป นะครับและคราวนี้เรามาลองดูในกลุ่มที่คนค่อนข้างจับตาดูกันและเป็นตัวที่แบกตลาดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วก็คือกลุ่ม7นางฟ้าใช่ไหมครับก็คือกลุ่ม
อา
Mag 7นะครับเราไปดูในกลุ่ม Mag 7นะครับในด้านล่างของตารางนะครับที่เป็นกลุ่ม Mag 7 7นางฟ้าเนี่ยนะครับตอนนี้รายงานออกมาแล้วประมาณสัก4ตัวอย่างที่คุณมิตรคุณเฟิร์นได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
อืมๆ
ก็ทยอยออกมาแล้วนะครับ Tesla เนี่ยเป็นตัวหนึ่งตัวเดียวที่ออกมาแล้วถือว่าแย่ย่ำแย่กว่าคาดนะครับคือรายได้หดตัวแล้วไม่พอนะครับยังหดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดด้วยซ้ำไป
อืม
อืม
อืมๆ
นะครับแต่อย่างที่คุณวิทย์ได้บอกเลยว่า แต่ว่าหุ้นกลับไม่สะท้อนนะกลับฟื้นตัวขึ้นนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า Tesla เนี่ยถ้าเราไปดูราคาเนี่ยโหมันเป็นตัวเดียวที่ใน7นางฟ้านะครับที่ลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับลงมาสวนชาวบ้านเขานะครับก็คือนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะเริ่มแบบลงโทษไปก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรแล้วเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกที่สำคัญคือทางคุณ CEO อีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ออกมาพยายามที่จะ บอกเรื่องของแผนการผลิตรถยนต์ที่จะเป็นโมเดล 2นะครับที่จะราคาถูกลงนะครับแล้วก็จะเลื่อนมาเร็วขึ้นด้วยว่าอาจจะจากตอนแรกคนคิดว่าน่าจะผลิตได้สักกลางปีหน้าครึ่งหลังของปีหน้าไปเขาก็เลื่อนขึ้นมาว่าอาจจะ
อา อ๋อ
แย่ๆว่าอาจจะเป็นปลายปีนี้ไหมหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าแทนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่เป็นเชิงบวกเข้ามาแต่เราก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจเรามองว่า Tesla เองก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายในปีนี้อยู่เหมือนกันกับเรื่องของสงครามราคาการแข่งขันเรื่องของการ EV นะครับ แต่ว่า ตัว Tesla เนี่ยเราบอกว่าไม่ค่อยยังถือว่าทรงๆหรืออาจจะลบเล็กน้อยในของ outlook นะครับในปีนี้แต่ว่าถ้าเราไปดูอย่าง Meta นะครับหรือว่า Alphabet ตัว Microsoft ที่เพิ่งประกาศมาเมื่อคืนเนี่ย ถือว่าค่อนข้างส่งสัญญาณคล้ายๆกันก็คือมองว่าตัวกระแส AI เนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งแกร่งต่อเนื่องเลยในปีนี้
อืม
นะครับอย่าง Meta เองเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องที่ว่า online advertising ของเขาที่ฟื้นตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่ไตรมาสก่อนแล้วนะครับอีก key นึงที่น่าสนใจคือเขายังคงเพิ่มงบนะครับในการที่จะลงทุนใน AI infrastructure ของเขาอยู่ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าจะยังมีงบเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาลงทุนในกลุ่มของ AI อยู่ของตัว Meta นะครับส่วนของ Microsoft กับ Alphabet ก็คล้ายๆกันนะครับเขาก็เร่งจริงๆ2บริษัทเนี้ยเร่งลงทุนหนักไปมากแล้วเมื่อปีก่อน นะครับแต่ก็ยังคงเห็นสัญญาณในการจะลงทุนเพิ่มต่อในปีนี้นะครับอย่างตัว
ค่ะ
Microsoft เองเนี่ยเขาบอกว่าตัวถ้าดูจากในงบนะครับก็จะมีงบ R&D ของเขาเนี่ยที่ยังคงเพิ่มขึ้นประมาณสัก 9.99% กว่าเกือบ 10% เลยที่จะลงทุนเพิ่มขึ้นในแง่ของวิจัยและพัฒนานะครับซึ่งหลักๆก็จะไปเรื่องของการพัฒนา AI แหละเป็นสำคัญเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบที่ออกมาของกลุ่ม Mag 7 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า3ตัวนะครับมีลักษณะคล้ายกันคือเป็นตัวส่งสัญญาณว่ากระแส AI นะครับมีโอกาสที่ยังคงไปต่อได้ในปีนี้นะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้นกำลังจะสรุปว่าเรื่องของ Big Tech ถ้าเกิดเราลงทุนเป็นธีมยังเป็นธีมที่น่าสนใจไหมครับในปีนี้ 2024
ครับสำหรับตัว Big Tech เดี๋ยวผมขอสไลด์ที่3ประกอบกันเลยกันในการกับมุมมองนะครับ ต้องบอกนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ Big Tech เนี่ยราคาในแง่ของราคาก่อนราคาเนี่ยคือเป็นตัวนำเลยนำตลาดและเป็นตัวดึงตลาดให้ขึ้นมาเยอะพอสมควรในปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าไปดูในแง่ของกำไรเนี่ยนะครับจากในรูปนะครับกำไรของ Big Six อันนี้เราตัด Tesla ออกแล้วกันเพราะ Tesla ถือว่าช่วงปีที่ผ่านมาไม่ perform เท่าไหร่นักไม่ใช่ตัวแบกตลาดเนาะเราเลยเอาออกไปก่อน
ค่ะ ดีดจากนางฟ้าทั้ง 7 เลย
นะครับเอาจาก Mag 7
เออ
เป็น Big Six แทนนะครับ
นางฟ้าทั้ง 6
เป็นนางฟ้าทั้ง6แทนนะครับก็จะเห็นได้ว่าจากแท่งสีม่วงเข้มนะครับจะเป็นการเติบโตของกำไรของ6ตัวเฉลี่ยรวมกัน
อืม
นะครับของ Big Six เนี่ยนะครับนางฟ้าทั้ง6เนี่ยรวมกันปีก่อนเนี่ยเห็นไหมครับว่ากำไรเขาเติบโตเป็นแท่งเนี่ยสูงมากเลยครับต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ไตรมาส1 2023 จนถึงไตรมาส4 2023 คือสิ้นปีที่แล้วนะครับกลุ่มกำไรของเขาเนี่ยเป็นตัวแบกตลาดเลยนะครับคือราคาหุ้นขึ้นแต่ก็มาพร้อมกับกำไรที่เติบโตเด่นกว่าตลาดชัดเจน
ค่ะ
นะครับขณะที่ตัวแท่งสีเหลืองคือกลุ่ม tech ที่ไม่เกี่ยวที่นอกเหนือจาก Big Six นะครับกลุ่ม tech ตัวอื่นๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าแท่งสีเหลืองเนี่ย ยังค่อนข้างทรงๆ เพิ่งเริ่มฟื้นตัวเมื่อครึ่งหลังของปีที่แล้วเอง นะครับแล้วก็ถ้าเราไปดู S&P 500 ยกเว้นนอกเหนือจาก Big Tech นอกเหนือจากกลุ่ม Tech นะครับคือแท่งสีเทานะครับก็จะเห็นได้ว่ายังค่อนข้างทรงๆในกำไรยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นักเมื่อปีก่อน นะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นที่มาว่าปีที่แล้วเนี่ย Big Tech แบกตลาดจริงๆจากกำไรที่มันเด่นกว่าตลาดโดยรวมนะครับหรือว่าเด่นกว่ากลุ่ม
อืม
tech อื่นๆนอกจาก Big Six นะครับแต่ถ้าดูปีนี้คือแท่งทางฝั่งขวามือนะครับเห็นไหมครับว่า หุ้น tech ยังคงแบกตลาดอยู่เนาะในแง่ของกำไรเนี่ยในช่วงไตรมาส1ปีนี้เนี่ยยังเติบโตสัก 42% โดยเฉลี่ยนะครับขณะที่
ค่ะ
S&P 500 ถ้าเอากลุ่ม tech ออกไปเนี่ย ยังคงหดตัวนะครับประมาณสัก 3.3% ในไตรมาส 1 ปีนี้ นะครับแปลว่ากำไรยังคงเด่นอยู่แหละในแง่ของตัว Big Tech ในไตรมาส 1 ของปีนี้นะครับแต่สังเกตไหมครับว่าถ้าเรามองไปข้างหน้าสักไตรมาส
ค่ะ
2 ไตรมาส 3 หรือว่าไตรมาส 4 เนี่ยจะเห็นได้ว่ากำไรของกลุ่ม Big Tech Big Six เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอยู่นะแต่มันเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆ นะครับขณะที่แท่งสีเหลืองอ่อนหรือแท่งสีเทาอ่อนเนี่ยที่เป็นกลุ่ม Tech ตัวอื่นๆหรือว่า หุ้นตัวอื่นๆในสหรัฐใน S&P 500 เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา ลู่เข้าหากัน นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของธีมการลงทุนเนี่ยเรามองว่ากำไรจะเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงทิศทางตลาดหุ้นในระยะกลางระยะยาวได้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่คำแนะนำเรามองว่าระยะสั้นเนี่ยในไตรมาสนี้หรือในครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยอาจจะยังคงมี Big Tech ติดพอร์ตเอาไว้นะครับแต่ว่าอาจจะเริ่ม
อืม
trim หรือว่าเริ่มลดสัดส่วนลงมาบ้างในช่วงจังหวะที่มันขึ้นมาแล้วก็ take profit ออกไปบ้างนะครับแล้วก็ลองกระจายเงินเนี่ยมาสู่กลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่ม tech อื่นๆหรือกลุ่มหุ้นอื่นๆในอุตสาหกรรมอื่นๆใน S&P 500 มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นะครับ
อือฮึค่ะทีนี้แล้วเรามีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงเพิ่มเติมทิ้งท้ายด้วยไหมคะ
ครับก็ต้องมองว่าภาพระยะสั้นนะครับหุ้นยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับซึ่งอย่าเพิ่งตกใจอะไรมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยราคาหุ้นมันขึ้นมาร้อนแรงมาก2ไตรมาสติดแล้วนะครับตั้งแต่ปีก่อนจนถึงไตรมาส1ปีนี้นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยปกติแล้วเวลาหุ้นขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีจังหวะในการพักหายใจหายคอบ้างอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องปกติและเรามองว่าเป็นเรื่องของ healthy correction มากกว่าที่จะ หมดรอบหรือว่าจะกลับไปสู่ภาวะตลาดหมีหรือว่าตลาด bear market ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าภาพระยะสั้นอาจจะยังคงผันผวนต่อได้แต่เป็นจังหวะในการหาจังหวะย่อแบ่งไม้เข้าสะสมลงทุนได้นะครับโดยเฉพาะธีมที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
AI เนี่ยเราคิดว่ายังเป็นเทรนด์ที่น่าจะได้ประโยชน์ต่อในปีนี้นะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณต้นคะ
ขอบคุณมากครับคุณต้นครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณสิทธา เซ่งไพเราะนะคะ Associate Director ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะดังนั้นหุ้นจะไปต่อได้ไหมก็ต้องดูตัวงบการเงินนะคะ Sales Surprise Earning Surprise หุ้นญี่ปุ่นเกาหลีดีแต่ว่ายังรายงานมาแค่ 6-11% ส่วนสหรัฐรายงานมาครึ่งหนึ่งแล้วก็พบว่ากระแส AI แข็งแกร่งต่อเนื่องนะคะแล้วก็ Max เหลือ Max 6แล้วนะคะ Tesla ถูกดีดออกไปเนี่ยก็ถือว่าทำกำไรได้โดดเด่นทีเดียวเมื่อเทียบกับบริษัทเทคอื่นๆหรือแม้แต่ตัวอื่นใน
อืม
S&P 500 ดังนั้นมีติดพอร์ตได้ไหมกลุ่มเทค Mag 6นี้มีได้แต่ถ้ามีการขยับขึ้นมา
อืม
trim ออกบ้างก็ดีแต่ถ้ามีการพักฐานก็สามารถเข้าไปลงทุนได้เช่นกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ